อ้าววันนี้จะมาถางสาว ต้นมะละกอนะครับทุกคนก็ไปดูจากคลิป นะครับของเพื่อนๆนะครับ ใน Facebook เนาะ ว่า มีคนบางคนที่เห็นมันจะไม่โตอย่างเงี้ยนะครับ สภาพก็ผอมนะครับโคนลำต้นก็ เล็กนิดเดียวนะครับ ประมาณนี้นะครับ ก็เดี๋ยว ก็จะมีบางท่านนะครับก็ เนาะ ตัด ยอดนะครับแล้วก็เติม แต่ผมจะแกล้งเขานะครับ ก็คือ ก่อนที่จะไปตัดตอเนาะผมก็กะว่าจะแกล้งเขาด้วยกัน ใช้มีดนะครับ เสียบเข้าไปตรงกลางแบบนี้เลยนะครับทุกคน ดูว่า เขาจะมีปฏิกิริยายังไง นะครับ ทำให้เป็นเครื่องหมาย กากบาทเลยนะครับ ความยาวก็ประมาณ นะครับ3 นิ้ว2 นิ้วครึ่งนะครับ3 นิ้ว ผมจะทำแบบนี้เลยนะครับ กลิ่นยางมะละกอแบบชัดเจนมากครับทุกคน เสียบเข้าไปแบบนี้เลยนะครับ ไม่ต้องกลัวเขาล้มนะครับ เพราะยังไงเขาก็ต้อง รอด นะครับผมก็จะทำแบบนี้เป็น4 มุม แบบนี้เลยนะครับ สูงๆเลยนะครับ 3-4 นิ้วก็ได้นะครับ ผมก็จะเพิ่ม นิดนึง นี่เลยนะครับ ไม่ต้องกลัวเขาจะตุยนะครับ เสร็จแล้วก็ ใช้ ไม้ ที่เตรียมมานะครับ เสียบ เนาะ แบบนี้เลยนะครับทุกคน ไม้ที่เตรียมมาก็เสียบไปเลยนะครับ เข้ากลางตรงที่เราทำ แบบนี้นะครับ แบบนี้นะครับ นี่ ให้ได้แบบนี้นะครับ นี่ก็เป็นแบบนี้นะครับ นี่ครับให้เป็นแบบนี้เลยนะครับ ทุกคน ก็ ไม่ต้องกลัวนะครับ ว่าเขาจะตุยไหมนะครับ ทำไปเลยนะครับ ถือว่าเป็นการแกล้งเขานะครับเสียบไป อย่างนี้เลยนะครับ พยายาม นะครับ อย่าทำให้เขา นะครับ ทำเยอะนะครับ อาจจะเกี่ยวข้องหรือเปล่าเพราะผมก็ไม่ค่อยแน่ใจก็ทำอย่างนี้เลยนะครับ เสร็จแล้วครับถือว่าเป็นอันเสร็จแล้วทีนี้เราคอยไปดู ปฏิกิริยาเขาเนาะเวลารดน้ำนะครับ ก็แนะนำนะครับอย่าไปรดใส่ ต้นเขานะครับ นะ อาจจะเป็นอย่างนี้นะครับ พยายามเลี่ยงการรดน้ำใส่ บริเวณต้น นะครับ ใส่ที่ตรงประมาณบริเวณนี้นะครับ เป็นอันเสร็จแล้วครับทุกคน ทำสาว เดี๋ยวดูปฏิกิริยาเขานะครับ ในอีกประมาณอาทิตย์หนึ่งว่าเขาจะรอดไหมนะครับ คอยติดตามชมนะครับทุกคน สวนเล็กๆของดาโดนะครับ